ยอดบักม่วง บักม่วงกำลังออกดอก สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆเด้อค่ะเด้อ อรุณสวัสดิ์ โอ้ ผักกระตุก สิพามาเบิ่งน้ำหมอกลงหนาค่ะค่ะพี่น้อง เป็นสัญญาณที่ดีเด้อค่ะเด้อ สิได้หาเห็ดน้ำหมอก เบิ่ง อันนี้สวนยายทุน โอ้ย น้ำหมอก แบบนำพื้นนำหญ้านี่ บ่เป็นคะนิ่งเด้อ แต่ว่าฮู้ว่าน้ำหมอกนี่จับหลาย ปานฝนเลย เด้อ ไปเบิ่ง ตะวันทอแสง ควันถ้วยๆ อยู่นำสระ ควันน้ำหมอก ขณะนี้สาวเจ้ยหายใจเป็นควันออกมานำปาก เบิ่งติล่ะ นั่นเห็นบ่ เช้าๆ บ่ทันได้ล้างหน้า ก็เลยบ่ทันหันให้เบิ่งค่ะพี่น้อง บ่ทันหาให้เบิ่ง เบิ่งติล่ะ จับต้นข้าว สวยๆ เย็นหนาว มื้อนี้อากาศประมาณ 16 องศาตอนเช้า 16-17 องศา ถือว่าหนาวแถวบ้านเฮา เว้าควันออกปากนี่ ถือว่าหนาวอีหลีค่ะพี่น้อง สาวเจ้ยก็ลุกขึ้นมาดังไฟ คั่วบักพริก ข้าวคั่ว อิหยังที่ขาดไป <coughs> แล้วก็เฮ็ดเพิ่มเติม ข้าวเหลืองเบิดแล้ว ข้าวมะลิน้อย โอ้ เงายาวๆ เงาสิยาวตอนเช้า ตะเว็นกำลังขึ้น กับตะเว็นกำลังสิตกจั่งซี้ เงาสิยาว บรรยากาศดีคักสวนยายทุน หากแต่ว่า ผักหลาย ผักบุ้งหลาย ต้นผักบุ้งหลาย ว้าย ปิดก่อน เพลง ว่าเห็นบ่ ควันออกปากเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ควันออกปากเลย
โอ้
เพราะว่าหนาว
มื้อนี้
อากาศเย็นสดชื่น
อากาศเย็น หมอกก็หลาย
ลองเป่าควันออกปากเบิ่ง น่าน เห็นบ่ หายใจก็ปานอยู่ประเทศนอกเลยค่ะพี่น้อง
เย็น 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 หมอกลงหลาย
มื้อนี้
มื้อนี้
อากาศดีได้นี่
เออ อากาศดี
<laughs> ยายทุนยายกำไร
ยายก็สิมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอยู่สวน <laughs> โอ้ย เพลงเขาเดี๋ยวนี้บ่น้อนี่ ออกไปเรื่อยๆ
บรรยากาศดี ธรรมดา